Dress Me Up ลุคดีต่อใจใส่ได้ทุกวัน เราจะพาคุณไปเรียนรู้การ Mix and Match เสื้อผ้า พร้อมเคล็ดลับจากอุ้ม ฐิติกาญจน์นภัส ศรีสุคน ที่จะทำให้การแต่งตัวเป็นเรื่องสนุกทุกวัน พบกันทุกวันอังคาร เวลา 11:30 น.สิงหาคมถึงตุลาคมนี้ทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรี Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Dress Me Up ลุคดีต่อใจใส่ได้ทุกวัน รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่น การแต่งตัวและไลฟ์สไตล์การเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะกับบุคลิก ไลฟ์สไตล์ และโอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลุคทำงาน ลุควันสบายๆ หรือแม้กระทั่งไอเดียการแต่งตัวที่ทั้งดูดี และสามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ เราจะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังทุกวันอังคาร เวลา 11:30 น.ถึง 12 น.ทางสถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz สัปดาห์นี้พบกับอุ้ม ฐิติกาญจน์นภัส ศรีสุคน ทำหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ก็พบกันเป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะคะ คุณผู้ฟัง ก็สำหรับรายการ Dress Me Up วันนี้นะคะ อุ้มก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังนะคะ มาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับการ Mix and Match เสื้อผ้าชิ้นเดิม แต่ create ลุคใหม่ค่ะ อุ้มเชื่อนะคะว่าหลายคนต้องเคยมีโมเมนต์ที่ยืนงงหน้าตู้เสื้อผ้าของตัวเอง ว่าวันนี้เราจะแต่งตัวยังไงดี จะใส่ชุดแบบไหน ใส่กับเสื้อและกางเกงอะไร ทั้งที่เรามีเสื้อผ้าเต็มตู้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะคุณผู้ฟัง แต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะใส่ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนวิธีการคิดให้เสื้อผ้าชิ้นเดิมกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งค่ะ ดังนั้นนะคะ การจับคู่เสื้อผ้าชิ้นใหม่ๆ จึงเป็นกิจวัตรประจำวันที่สาวๆอย่างเราต้องทำกันใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ฟัง ช่วงนี้นะคะ ใครที่แต่งตัวออกจากบ้านแทบทุกวันจนกลายเป็นเริ่มเบื่อกับการแต่งตัวแต่ลุคกันแล้วบ้างคะ เพราะเสื้อผ้าในตู้ก็มีแต่แบบเดิมๆ จะซื้อเสื้อผ้าใหม่ก็คิดไม่ออกว่าจะหยิบอะไรมาแมทเสื้อผ้าในตู้ใหม่ๆ ให้ได้ลุคที่ดีขึ้นยังไงดี อุ้มขอแนะนำให้หยิบเอาแฟชั่นไอเทมชิ้นที่เรายังไม่เคยลองมาก่อนเนี่ยมาแต่งดูดีกว่าค่ะคุณผู้ฟัง อย่างเช่นแฟชั่นไอเทมที่กำลังมาแรงและสามารถ Mix and Match ให้ได้ลุคสนุกๆได้หลายลุคเลยค่ะ เรามาพูดถึงแรงบันดาลใจแนวคิดการ Mix and Match เสื้อผ้ากันดีกว่าค่ะคุณผู้ฟัง Mindset เรื่องการแต่งตัวซ้ำเนี่ย อุ้มเชื่อนะคะว่าการใส่เสื้อผ้าซ้ำไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อเลยค่ะ แต่เป็นการแสดงความฉลาดทางด้านแฟชั่น และการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านั่นเองค่ะ คนดังหลายคนนะคะ เคยใส่ชุดเดิมในหลายโอกาส แต่สามารถปรับ detail ให้แตกต่างได้นะคะคุณผู้ฟัง เหตุผลที่ควรฝึกการ mix and match เสื้อผ้าของเราเนี่ยเพื่อประโยชน์อย่างหนึ่งคือเราจะได้ประหยัดเงิน และประหยัดพื้นที่ในตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ แถมยังลดฟาสต์แฟชั่นและสามารถช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมได้ด้วยค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะคุณผู้ฟังยังทำให้เราได้รู้จักสไตล์ของตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ เราจะมีวิธีสังเกตเสื้อผ้าที่ create ได้หลายลุคเนี่ยมีดังนี้นะคะคุณผู้ฟังหนึ่งเลยคือสีเรียบค่ะ สีเรียบก็จะมีสีขาว สีดำ สีครีม สีน้ำตาล หรือว่าทรง basic เช่นเสื้อเชิ้ต กางเกงยีน หรือกระโปรงทรง A ค่ะ ที่เป็น basic look สุดๆเลย ที่จะไม่มีลวดลายซับซ้อนทำให้ match ง่ายเข้ากับทุกชุดเลยค่ะคุณผู้ฟังคะ เวลาที่เราเจอเสื้อผ้าชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าใส่แค่แบบนี้มันจะโอเคไหม เหมาะสมหรือยัง อุ้มอยากให้ลองเปลี่ยนความคิดนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ชิ้นนั้นอาจเป็นเหมือนผ้าขาวธรรมดาปกติเลยค่ะ ที่เราสามารถ paint ใหม่หรือเติมสีเพิ่ม layer ได้นะคะ หรือแม้แต่ใช้เครื่องประดับก็ทำให้เปลี่ยน feel ไปได้เลยเช่นกันค่ะ อุ้มจะยกตัวอย่างเช่น เสื้อเชิ้ตสีขาวธรรมดานะคะ บางคนอาจคิดว่าเราใส่ได้แต่ไปทำงานอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันสามารถใส่ไปเที่ยวแล้วก็เพิ่มการ mix สไตล์ใหม่ได้นะคะ คุณผู้ฟัง หรือแม้จะใส่ไปสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า หรือว่าสถานที่ที่ต้องทำธุระแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ฟังก็ได้หมดเลย อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะจับคู่กับอะไรค่ะ อุ้มเชื่อนะคะว่าหลายคนต้องเคยเจอ moment แบบนี้ค่ะ บางทีเราก็มีเสื้อผ้าที่ซื้อมาเยอะมากๆ แต่พอถึงเวลาจริงกลับคิดไม่ออกเลยว่าเราจะหยิบอะไรมา match กันดีนะคะ สุดท้ายก็หยิบแต่ชิ้นเดิมๆที่ใส่ประจำ แล้วบางครั้งก็รู้สึกเบื่อไปเอง ทั้งที่จริงแล้วเนี่ย เสื้อผ้าเหล่านั้นมันมีศักยภาพอีกเยอะมากนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยเปลี่ยนมุมมองกับมันนิดเดียว เสื้อผ้าชิ้นเดิมก็อาจจะกลับมาทำให้เราแต่งตัวน่าสนุกได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ หรือมีอะไรมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ อุ้มเลยอยากชวนคุณผู้ฟังนะคะ ลองเริ่มจากการทำความเข้าใจเรื่องการใส่เสื้อผ้าซ้ำก่อนเลยค่ะ หลายคนอาจกลัวว่ามันจะดูไม่ดี หรือคนจะจำได้ไหมว่าเราใส่เสื้อผ้าซ้ำ แต่จริงๆแล้วเนี่ย การใส่เสื้อผ้าซ้ำมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายเลยนะคะ คุณผู้ฟัง ตรงข้ามกันเลยค่ะ มันคือการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและชาญฉลาดอย่างมากค่ะ คนดังระดับโลกนะคะ ก็ใส่ชุดซ้ำบ่อยๆนะคะ อุ้มจะยกตัวอย่างเช่น เจ้าหญิงเคทมิดเดิลตันนะคะ ที่หลายครั้งท่านปรากฏตัวด้วยชุดเดิม แต่ปรับวิธีการ mix and match เปลี่ยนเครื่องประดับหรือทำผมที่แตกต่างกันออกไป จนดูเหมือนคนละชุดและคนละลุคกันไปเลย หรือแม้แต่นักแสดงฮอลลีวูดที่กำลังเดินขึ้นพรมแดงก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นค่ะ เพราะพวกเขารู้ว่าความสวยงามอยู่ที่การนำเสนอ ไม่ใช่การเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ทุกครั้งค่ะ ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าการใส่เสื้อผ้าซ้ำเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างเลยนะคะ ยังช่วยประหยัดเงิน เพราะไม่ต้องซื้อชุดใหม่ตลอดเวลา หรือว่าชุดใหม่ทุกครั้งที่เราจะออกจากบ้าน ประหยัดพื้นที่ในตู้เสื้อผ้าของเราด้วยค่ะ เพราะเราสามารถที่จะเลือกเก็บเฉพาะของที่จำเป็นใช้งานได้จริง และยังเป็นการช่วยลดปัญหา fast fashion ด้วยค่ะ ที่ผลิตเสื้อผ้าออกมามากเกินความจำเป็น ซึ่งส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมโดยตรงด้วยนะคะ และอีกข้อที่สำคัญเลยค่ะ คือมันทำให้เราได้ฝึกสังเกตตัวเองว่าเราชอบอะไรใส่อะไรแล้วมั่นใจที่สุดค่ะ คุณผู้ฟัง ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเสื้อผ้าชิ้นไหนสามารถ create ได้หลายลุค คำตอบง่ายๆเลยค่ะ คือเลือกของที่เป็นสีโทนเรียบหรือเป็นโทนพื้นฐาน basic กลางๆเลยค่ะ อย่างสีขาว สีดำ สีน้ำตาล หรือสีเทานะคะ เพราะมันเข้ากับสีอื่นได้ง่าย match ง่ายสุดๆเลยค่ะ เลือกทรงที่เป็น basic เช่น เสื้อเชิ้ต กางเกงยีนทรงตรง หรือกระโปรงทรง A และหลีกเลี่ยงลวดลายที่ซับซ้อนเกินไปด้วยนะคะ เพราะมันจะทำให้เรา match ได้จำกัดสีมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าเราอยากที่จะซื้อของชิ้นใหม่ ลองคิดเลยนะคะว่ามันจะเข้ากับของในตู้เสื้อผ้าเราไหม match ได้กี่ลุคอย่างน้อยนะคะ ควร match ได้3ลุคขึ้นไปค่ะ ถึงจะถือว่าคุ้มนะคะ คุณผู้ฟัง ลองนึกภาพตามนะคะ สมมติว่าถ้าเรามีเสื้อเชิ้ตสีขาวธรรมดาอยู่แล้วตัวนึงเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่ามันใส่ได้แค่ไปทำงาน แต่จริงๆแล้วนะ อุ้มเปรียบเสมือนมันเป็นกระดาษเปล่าเลยค่ะ ที่เราสามารถเติม layer หรือเพิ่ม detail ลงไปได้นะคะ ก็กลายเป็นลุคที่สบายๆได้แล้วค่ะ คุณผู้ฟัง นี่แหละค่ะ คือพลังของการเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ ที่ทำให้ชิ้นเดิมดูใหม่ได้เสมอ เพียงแค่เราเลือกที่จะแต่งเติมความมั่นใจให้กับตัวเอง เท่านี้เราก็จะได้ลุคที่ดีต่อใจใส่ได้ทุกวันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงเพราะๆที่อุ้มจัดมาให้คุณผู้ฟังฟังกันสักครู่นะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
Dress Me Up ชวนคุณมาสนุกกับแฟชั่นที่เข้าใจง่าย ใส่ได้จริง พร้อมเทคนิคการแต่งตัว ให้ดูดีแบบไม่ต้องเปลืองงบ โดยอุ้ม ฐิติกาญจน์นภัส ศรีสุคน ทุกวันอังคาร เวลา 11:30 น.ทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี และติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage FM 89.5 MHz สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
เธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหาใครเมื่อเธอครอบครองฉัน ฉันเคยเป็นอีก คนในเมืองแห่งความเหงาใจ ที่ไม่เคยมีตัวตน จนเธอเข้ามาครอบครองหัวใจ เหมือนว่าห้องของฉันกลับเปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอ้เวลา ได้หยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป แค่วันนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
หากว่ามีสิ่งใด มาทำให้เราไม่เข้าใจ อยากบอกเธอไว้ หากฉันผิดไปฉันขอโทษ
เหมือนว่าโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอ้เวลา ได้หยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน เหมือนว่าโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอ้เวลา ได้หยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เเคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา กัน เธอกอดเธอไว้ ไม่ให้ไปไหนเพราะนี้ไม่ใช่ฝันนับตั้งแต่เธอเข้ามา หัวใจ ของฉันก็ไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
กลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการ Dress Me Up กันแล้วนะคะ คุณผู้ฟังเป็นยังไงบ้างคะเมื่อสักครู่นี้เพลงข้างกันของอุ้มที่เปิดให้คุณผู้ฟังฟังเนี่ยเพราะไหมคะทุกคนร้องได้หรือเปล่าชอบกันไหมอุ้มอยากจะบอกว่าอุ้มชอบเพลงนี้มากๆเลยค่ะเราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของ how to create ลุคใหม่ค่ะอุ้มมีเทคนิค Mix and Match ยังไงให้ปังมานำเสนอคุณผู้ฟังกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องลองเลือกที่จะเปลี่ยน layer ดูค่ะ เช่นการใส่เสื้อกล้ามข้างใน กับใส่เสื้อเชิ้ตทับด้านนอก หรือใส่เดรสแล้วมีเสื้อเชิ้ตคลุมอีกทีก็น่ารักมากๆเลยค่ะ หรือจะเป็นการเล่นกับโทนสีนะคะ จับคู่โทนสีเดียวกันให้ดูแพง หรือคู่สีตรงข้ามให้ดูแต่งตัวสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ เพิ่มกันไปด้วยนะคะ เครื่องประดับค่ะคือจะเป็นต่างหูทรงใหญ่ทรงเล็ก หรือจะเป็นหมวกกระเป๋านะคะ ก็ได้เช่นกันค่ะคุณผู้ฟัง เราจะเปลี่ยนรองเท้าเป็น feel รองเท้าผ้าใบ หรือ feel รองเท้าส้นสูงก็ได้หมดเลยนะคะ ไอเดียจากเสื้อผ้าชิ้นเดิมเนี่ยมันสามารถทำได้หลาย item เลยนะคะ คุณผู้ฟังที่อุ้มอยากแนะนำเพิ่มนะคะ คือกางเกงยีนขาตรงค่ะ ถ้าเราใส่กับเสื้อยืดนะคะ ก็จะให้ลุคที่ดู chill มากขึ้นค่ะ แต่ถ้าเราใส่กับเสื้อ blazer นะคะ ก็จะให้ลุคทำงานค่ะ ถ้าเราใส่กับเสื้อ crop นะคะ ก็จะได้อาจจะเป็น feel ไปเที่ยวหรือว่าไปสวนสนุกก็ได้เช่นกันค่ะ รวมไปถึงชุดเดรสนะคะ คุณผู้ฟังถ้าเราใส่เดรสเดี่ยวๆเนี่ยก็จะให้ feel เรียบหรูแต่ดูแพง แต่ถ้าเราใส่เสื้อยืดด้านในเนี่ยก็จะให้ feel น่ารักน่ารัก casual ค่ะ แต่ว่าถ้าเราใส่ชุดเดรสแล้วใส่สูททับอีกทีนึงเนี่ยก็จะได้ feel smart chic ๆเลยค่ะ ถ้าเป็นเสื้อเชิ้ต oversize นะคะ ถ้าเราใส่เป็นเสื้อคลุม แล้วก็มัดเอวเป็นเสื้อ crop ก็น่ารักเหมือนกันค่ะ หรือเราจะใส่เสื้อซ้อนทับเสื้ออีกทีนึงก็ให้ feel มี layer หลายกิมมิคมากๆค่ะ 3นะคะก็จะเป็น trick ลุคดูใหม่แม้แต่ใส่ชิ้นเดิมค่ะ เราสามารถเปลี่ยนทรงผมให้เข้ากับชุดของเราได้นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนสีโทน makeup ให้ต่างจากเดิม หรือเราจะเล่นกับการพับแขนเสื้อหรือพับขากางเกงก็ได้เหมือนกันนะคะ คุณผู้ฟัง สมมุติว่า ถ้าเรามีกางเกงยีนตัวโปรดเป็นของตัวเองเนี่ย อุ้มอยากให้ทุกคนลองคิดภาพตามนะคะว่าถ้าวันนี้เราอยากเป็นตัวเองเวอร์ชั่นไหน สมมตินะคะ ถ้าวันนี้อุ้มอยากให้ลุคมีความ casual หน่อย อุ้มก็จะใส่คู่กับเสื้อยืดสีพื้นกับรองเท้าผ้าใบเลยค่ะ ถ้าอยากเพิ่มความเท่ก็ใส่บูทหนัง หรือถ้าอยากสวยแพง อุ้มก็แนะนำให้คุณผู้ฟังนะคะ ใส่รองเท้าส้นสูงค่ะ ก็จะสวยปังมากๆเลยค่ะ อุ้มแนะนำนะคะ การ mix and match เนี่ย มันทำให้เราสนุกตรงที่ว่าเราได้รู้ว่าเสื้อผ้าชิ้นเดิมเนี่ยแหละ สามารถเล่าเรื่องราวของเราได้หลายเวอร์ชั่นมากๆเลยค่ะ คุณผู้ฟังต่อมานะคะ อุ้มจะมี trick ดีๆมาแนะนำคุณผู้ฟังนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีเสื้อสีพื้นธรรมดาใส่เดี่ยวๆเนี่ย เราอาจจะคิดว่ามันจะดูเรียบเกินไปใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราคลุมด้วยเสื้อเชิ้ตบางแบบปล่อยชายนิดๆ ก็จะได้ลุคชิลๆไปเดินเล่นถ่ายรูปที่คาเฟ่ก็น่ารักมากๆค่ะ หรือถ้าอยากให้ดูเป็นทางการมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นคลุมด้วยเสื้อ blazer ให้เข้ารูปค่ะ เราอาจจะเพิ่มเข็มขัดเส้นเล็กๆเข้าไปให้ดูมีกิมมิคมากขึ้นนะคะ ก็จะได้ลุคทำงานที่ดูเนี้ยบขึ้นมาทันทีค่ะ หรือถ้าในวันไหนนะคะ เราอยากเพิ่มความน่าสนใจนะคะ อุ้มก็แนะนำให้ใส่ชุดเดรสสีพื้นเรียบๆเลยค่ะ เราอาจจะใส่แจ็คเก็ตยีนทับอีกทีนึงก็ได้ หรือเสื้อไหมพรม เสื้อคาร์ดิแกน oversize คลุมไหล่ก็จะให้ลุคความรู้สึกที่อบอุ่นสบายมากๆค่ะ ต่อมานะคะคือการเล่นกับโทนสีค่ะ ถ้าเราอยากให้ลุคที่ดูหรูดูแพง ให้เลือกใส่เสื้อผ้าโทนสีเดียวกันทั้งชุดเลยค่ะ อุ้มแนะนำนะคะ เช่นชุดขาวทั้งชุดไปเลย หรือว่าชุดสีเบจ ชุดสีดำทั้งชุดไปเลย หรือจะเป็นสีที่ไล่ไปในโทนเดียวกันก็ได้ค่ะ ทำให้ภาพรวมของลุคเรานะคะ ออกมาละมุนตาและดูตั้งใจแต่งตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากเราอยากเพิ่มลุคให้มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะคะ อุ้มก็แนะนำให้ลองจับคู่สีที่ตัดกันค่ะ เช่น สีฟ้ากับกระโปรงสีส้ม หรือเสื้อสีเขียวกับกระเป๋าสีชมพูโทนพาสเทลอ่อนๆก็น่ารักค่ะ การใช้คู่สีแบบนี้นะคะ จะทำให้ลุคของเราดูมีพลังและโดดเด่นขึ้นมามากขึ้นค่ะ อีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญนะคะ คือเครื่องประดับนั่นเองค่ะ เพราะเครื่องประดับนะคะ เป็นสิ่งที่เปลี่ยนความรู้สึกของชุดของเราได้แบบทันตาเลยค่ะ คุณผู้ฟัง สมมุติว่าถ้าเราใส่เสื้อยืดกับกางเกงยีนธรรมดา แต่ถ้าเราเพิ่มต่างหูวงใหญ่ๆ กับหมวกที่มีปีกกว้างเนี่ย ก็จะช่วยเสริมสร้างลุคของเราให้ดูมีสไตล์ขึ้นมาทันทีค่ะ หรือแม้แต่การเพิ่มเข็มขัดเส้นเด่นๆนะคะ รวมไปถึงกระเป๋าสีสดด้วยค่ะ หรือมีกิมมิคเล็กๆนะคะ คือผ้าพันคอเล็กๆค่ะ ก็จะทำให้ชุดเรานะคะ ดูมี detail มากยิ่งขึ้นค่ะ และแน่นอนนะคะว่ารองเท้าก็มีบทบาทสำคัญในการแต่งตัวเหมือนกันค่ะ ถ้าเราใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ เราก็จะได้ลุคที่มีความ casual ค่ะ แต่ว่าถ้าเรา ลองเปลี่ยนเป็นใส่รองเท้าส้นสูงก็จะได้กลายเป็นลุคที่ดูทางการมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือถ้าอยากให้ลุคดูเท่นะคะ อุ้มก็แนะนำให้หยิบรองเท้าบูทหนังมาใส่จับคู่กันได้เลยค่ะ และอย่าลืมทริคเล็กๆนะคะ ที่จะช่วยเสริมสร้างลุคเดิมให้ดูใหม่ขึ้นมานะคะ คือการเปลี่ยนทรงผมนั่นเองค่ะ เช่นจากตอนแรกนะคะ เราทำการปล่อยผมตรง อาจจะเปลี่ยนเป็นม้วนผมรอนให้ดูหวานขึ้น หรือจะลองเปลี่ยนสไตล์เมคอัพจากโทนส้มที่เคยแต่งจากเดิม ก็กลายเป็นโทนชมพูหรือโทนน้ำตาลนะคะ ก็จะทำให้ภาพรวมของลุคเราเนี่ยเปลี่ยนไปได้อย่างชัดเจนค่ะ แม้แต่จะใส่เสื้อผ้าชิ้นเดิมก็ตาม เพราะสิ่งที่สนุกของการแต่งตัว Mix and Match คือการค้นพบว่าเสื้อผ้าชิ้นเดิมนี่แหละ สามารถเล่าเรื่องราวของเราได้หลายเวอร์ชั่นมากๆ บางวันเราอาจอยากเป็นเวอร์ชั่นเท่ บางวันเราอยากเป็นเวอร์ชั่นหวาน หรือบางวันเราอยากได้ลุคที่มี feel สบายๆ แค่ปรับวิธีการ match เสื้อผ้านะคะ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนหมดเลยค่ะ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการเลือกเสื้อผ้าในโทนสี และรูปแบบที่เหมาะสมกับตัวเอง จึงเป็นเหมือนการวางรากฐานให้กับทุกลุคนะคะ เพราะต่อให้มีเสื้อผ้าสวยแค่ไหน ถ้าเราขาดการต่อยอดด้วยองค์ประกอบเสริมที่ถูกจุด ลุคของเราก็อาจจะดูจืดชืดหรือขาดความสมบูรณ์ได้ค่ะ และในตอนหน้านะคะ เราจะไปกันต่อที่ Everyday Accessory ค่ะ ไอเทมเล็กๆ ที่ทำให้ลุคดูปัง ที่จะพาคุณผู้ฟังนะคะ ไปดูว่าพวกเครื่องประดับกระเป๋า หรือแม้แต่ผ้าพันคอเล็กๆนะคะ จะช่วยยกระดับลุคธรรมดาให้ดูน่าสนใจได้ยังไงนะคะ และเดี๋ยวอุ้มนะคะ จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังอย่างละเอียดใน EP หน้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวที่อุ้มนำมาเสนอในวันนี้นะคะ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปปรับใช้ในการแต่งตัวให้ดูดีในทุกๆวันได้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับรายการ Dress Me Up ลุคดีต่อใจใส่ได้ทุกวันในสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ อุ้มจะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะคะ ทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ ที่อยากติดตามเนื้อหารายการย้อนหลังนะคะ สามารถติดตามรับชมได้ทางแฟนเพจ Facebook RMUTT Radio Podcast YouTube Channel RMUTT Radio และเว็บไซต์ www.radio.rmutt.ac.th ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้อุ้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Dress Me Up รายการแฟชั่นที่ไม่ใช่แค่การแต่งตัว แต่คือการแต่งเติมความมั่นใจ ให้คุณกล้าเป็นตัวเอง ผ่านเสื้อผ้าในทุกๆวัน สนับสนุนโดย สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage FM 89.5 สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี และรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube RMUTT Radio วิทยุราชมงคลธัญบุรี ไม่ว่าลุคไหน ถ้ามั่นใจก็คือใช่สำหรับคุณ